เอ้ยหิวน้ำแป๊บหนึ่ง
None of them stop being gangsters.
แป๊บซี่เบคอนโอ้เป็นของโปรด
At least twenty times I have to run this moron in. What do you think this is? A game?
If it is, done with it. If they keep meeting us, they're obviously not playing it very well.
อืม
Obviously.
ไอ้เหี้ย มดแม่งเข้าไปในขวดเป๊ปซี่ครับ โอ้กลืนกลืนไม่เต็มเดียว โอ้กลายเป็นตัวกินมดละอะช่างหัวมัน ไม่เป็นไรครับกินไปแล้วนะวางไว้ ยังมีเบคอนจากเซเว่นอยู่เลยเนี่ย
See you, man.
โอ้เว้ย
You joking?
ดีใจที่
Pick you up.
เจอนายอีกทีหนึ่ง
You okay, Jackie? They treat you all right in there?
ไหวเปล่า
Yeah, I'm okay.
Yeah.
I got lucky.
Someone
Someone convinced Ming's brother to say it was a loan. Was that you?
Mm.
Nah, I wish I thought of it though.
ไม่ใช่หรอกนะฉันไม่ได้เป็นคนช่วยนายนะ
Turn snitch. Tang something or another. I told her she could go fuck herself.
นะ
Smooth.
มีอีผู้หญิงคนหนึ่งอะนะจะมาเอ่อมาถามอะไรจากฉันมากมายอ่ะฉันเลยบอกเธอไปว่าให้ไปเอ่อไป ไปไปแฟบแฟบซะเอ้ยผู้หญิงแฟบแฟบไม่ได้นะโอ้โหมิงไล่ไปแฟบเลยอะแจ็คกี้จะโหดไปไหน เพื่อนกูออกจากคุกแล้ว
Let's go.
Let's go อ่ะ ว่าแต่รถนี้ใครวะ เหมือน บี เอ็ม บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปแล้วไป
Pick something up.
อืมลงแบบล็อกล็อกถอยไป ถอยมา
What's the deal with that cop?
Oh shit. รถหรูเมื่อกี้เพียบเบยมาแน่แจ็คกี้ เอ้ยเด็กก็ออกมาออกมาโอ้ยเลอเลอเลอใหญ่เลยครับโอ้โหกินมดไปเมื่อกี้ Pick up the suit from store crack ทำไมต้องไปเอาสูตรวะอ่ะไอ้เฮียนี่กำลังวัดสูตรถอยไป มากายภาพบำบัดอะไรกันตรงนี้เนี่ยอ่ะอ่ะแจ็คกี้ วิ่งมาอย่างไว
Perfect for you.
อ่ะมดมดไต่มืออีกโอ้ กินคนกินเป๊ปซี่คนอื่นยังไม่พอยังมาไต่มือโอ้โหหล่อเบยครับ นะ Go to the cemetery ต้องไปงานศพ งานศพ โอ้แจ็คกี้ก็หล่อครับตามผมมาเรียบร้อยมาสงสัยต้องไปงานศพเออเครือญาตินะครับของ Uncle โปครับที่ลุงกูตายแล้วนั่นแหละครับลุงลุงตายแล้วครับลุงลุงโปนะไม่ใช่แพนด้านะครับโป เพิ่งยิงเพิ่งดูอยู่เลยกังฟูแพนด้าว่าแต่มึงทำไมมึงอ้อมจังเลยฮะบังคับให้กูอ้อมเหรอ โอ้โหไปไกลเบยครับ
It'll mean a war.
ตัดดีกว่า มาขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ย
Shit, you know what I mean?
เราต้องไปงานศพใช่ไหมเนี่ย
Yeah, I do. Thinking about that myself lately.
จะมีงานศพของเราพวก เราบ้างไหมเนี่ย
Might be time for me to make a change.
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
Maybe go into business with Jiu Mei.
เราเปลี่ยนมันไม่ได้ หรอก มันเป็นชะตา
Nothing big, but
ไอ้จุ๋ยหมิงอะไรไอ้จุ๋ย
the hell,
จุ๋ยจุ๋ยอะไรนี่มัน
maybe all that talk about being a big deal was just...
คือใครวะ อีอีเจนั่นแน่ๆเลยอะเอารถมาติดอะไรตรงนี้
What?
ตั้งด่านนะตำรวจตั้ง
Bullshit?
ด่านแบบ
Just bullshit?
ไป
Yeah, right.
bullshit bullshit อ่าชนชนชนหมดชนหมดเบยอ่าถูไถครับถูไถเราไปงานศพนี่มันต้องโอ้โหอะไรขนาดนี้พิธีรีตองครับไม่ใส่เสื้อดงเสื้อแดงนะทำไมต้องใส่เสื้อดำนะใครเป็นคนกำหนดกำหนดขึ้นมาวะใครเป็นคนกำหนดขึ้นมาว่าต้องใส่ชุดสูทอ่าแต่ว่าบางทีนี่งานศพผมก็เห็นแบบแปลกๆนะครับคนแม่งก็ใส่ชุดดำจริงครับดำแต่แบบโอ้โหผู้หญิงนี่ก็ใส่แบบเซ็กซี่ครับอ่ะไม่รู้เพื่ออะไรให้รู้ว่ากูเสื้อดำนะไหนบ้านใครทางนี้บ้านแม่งเข้าลึกจังเลยเฮ้ยเหมือนจะข้างหน้ามันจะมีที่เก็บผ้าใหม่ว่ะตุ๊กตาครับเห็นไหมคุณผู้ชมถึงที่หมายอ้าวหยุดออโต้ใช้เกียร์ออโต้เบรก เอ บี เอส ไปดีใบไม้ร่วงฝนตกใบไม้ร่วงอย่างกับว่าจะต้องเกิดเหตุการณ์ยิ่งใหญ่อะไรสักครั้งโอ้โหดูนายแก่นี้ไปเลยไปดีไปดีเถอะเพื่อนทำใจไม่ได้ทำไมไม่ส่ง Uncle โปไปให้หมอเจมใน
What the fuck are the eighteen K doing here?
Surgeon Simulator
They're here to make a show,
ไอสิบแปดเค มาทำอะไรตรงนี้ วะ
or maybe to start a fight. All the Sun On Yee leaders are here in one place.
มันจะมาโชว์สัก อย่างหรือมันจะมาเปิดสงครามกัน เราก็ไม่รู้
I don't think they expected the police to be here, though.
แต่ฉัน ก็
Never been happy to see the cops before.
ไม่ได้แคร์อะไรมากว่า
Hey,
มีตำรวจมาที่นี่ด้วยแล้วไอ้ซันนี่ไปไหนวะ
where the fuck is Sonny?
Where the fucking Sunny อ้าว
呢班撚屌啊！They're fucking arresting him!
อ้าวซันนี่โดนจับ
Sonny Wo, I've been looking forward to this moment for a long time.
ซันนี่ โว อืม
Yes, and it will make you look so good to your bosses, they might even pat you on the head like an obedient dog.
อืม นายก็เหมือนไอ้ สุนัขรับใช้
Right up until the time that I walk.
คนหนึ่งนะที่ทำให้
Again.
หัวหน้าของนายทำงานให้
Not this time, Sonny. Come on. Don't get your fancy shoes all muddy.
อ่า
Let's go, boys.
อ้าว
We got what we came for. We're leaving.
แล้วไปทำอะไรผิดวะ
Hey, you! You can't do this here!
เฮ้ย มึงทำงี้ไม่ได้นะเว้ย
It's a fucking funeral!
อันนี้เป็นงานศพนะ
Goddamn police! Why don't you show some fucking respect, huh?
ไอ้ตำรวจเฮียอ้าวแปลตรงๆฮะ
Why don't you? The eighteen K are about to do this city a great public service.
อ่าดูดูหน้ามัน มันพร้อมนะแ ก๊งสิบแปด
And anyone who stays here deserves everything they get.
เค สิบ แปด เค นี่มาพร้อมไฟเลยครับตำรวจมีหน้าที่จับผู้ร้าย
The cops are leaving? What the fuck? The eighteen K are going to kill.
This is gonna get bloody.
อ้าว
Come on.
ตำรวจไปโอ้โห เอาละครับ
Show these motherfuckers
แม่งถือปืนมาอย่างนี้ งานศพพ่อกูเลยเนี่ย อ่ะมา ถึงถึงผมจะเป็นไม่มีเสียงแต่กูจะสู้ ตอนนี้เจ็บคอเจ็บคอ สไลด์หลบสไลด์หลบ หลบ slow motion ไก่กระสุนอย่าออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มีปืนดีเห็นปืนดี Slow motion หลบหลบหลบหลังเสาหลบ Headshot headshot นี่งานศพนี่งานศพมาเนี่ยมึงโคตรอุกอาจเลยครับ จะไปยากอะไรบูบู บู Slow motion หลบก่อน เกือบตาย เกือบตาย มีกี่คนเนี่ยสี่สี่คน หลบหลบ ย้ายย้ายที่ย้ายที่ย้ายที่กัน เฮ้ยหลบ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  Slow motion headshot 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 อืม headshot ยิงทะลุทะลุโลง ยิงทะลุแผ่นป้ายไปมึงลงไปมึงลงไปแทนศพอยู่ข้างในเลย
Stay here, I'm gonna flank them down.
เฮ้ยเว้ยมันมี grenade launcher โอ้โหแม่งเอา อาร์ พี จี มาได้ไงวะ โอ้โห อะไรระเบิดวะเนี่ย อย่าอย่าบอกนะมันเอามาจริงๆเนี่ยชิบหายนะครับ หลบหลบ fucking เพนดิว ไอเพนดิวไอระยำไอเพนดิวคือไอตำรวจเวรเมื่อกี้
Move up! I got you covered!
ปืนอะไรเนี่ย ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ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 อึ๊บ grenade mode โอ้โหปืนไม่มีเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น grenade ด้วยว่ะ อืม โอ้อ้าวหายเลย เป็นแผ่น แผ่นป้ายศพก็หายไปด้วยอ่ะ ผมว่าไม่ค่อย work ว่ะ มันจัดมันจัดได้ช้าไปหน่อย บูทำการใส่ฝนถอยไป หลบหลบ นี่แหละคุ้ม บิน บิน นอนกิ้งเลย ไม่มีเสื้อกงเสื้อเกาะให้สักอันเลยกระสุนจะหมดจะ คอยยิง โอ้โหมาจัดกันในงานศพเลย นะก็ถือเป็นว่าเป็นพิธีรีตองที่มันอุกอาจมากครับจึง กล้ามาทำร้ายกัน ซึ่งซึ่งหน้าเลยครับซึ่งเออฝ่ายมันตายเป็นเบื่อเลยครับฝ่ายเรานี่ไม่ตายสักคนเลยแต่เลือด <laughs> เลือดอาบหน้าขนาดนี้อาบจนเป็นเออ
The parking lot!
ผงซักฟอกเลยครับ ต่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ โห
Let's see how you like it.
อืมชอบงี้ใช่ไหมชอบชอบงี้เหรอได้ อืม ชอบงี้เหรอได้ได้ อ้าวรอช่อง <laughs> ข้ามหัว บินโอ้คนติดไฟคนไฟคนไฟบินกูยิงมันเลยทีนี้ มีมีอีกไหมอืมอ่าเสร็จ ไหนใครอีกใครอีกจริง พังกระจายกระจวย กระจวยหัวคายอืมกระจวยหัวคาย อืมตายหมดหมดหมดสิ้น อืม
Look, we can't let this go on.
Look
We have to deal with eighteen K and with the police.
เราเปิดเปิดศึก
All right.
กับไอ้พวก
We need a plan.
สิบแปด เค กับแล้วก็
Where's Tu Chen?
He's in seclusion.
เอ่อ ตำรวจด้วยเนี่ย
Seclusion? He's in a hotel somewhere, riding the white tiger, that fat fuck!
Inclusion ไอ้อ้วนไอ้อะไร แฟตฟักคืออะไรอ่ะ
Perhaps you are right, brother. With Uncle Po gone, we now need a chairman who can lead us through this.
อืมอังเคิล โปตายไปแล้ว เรา
Finally, you're making some sense, Chuck.
จตุรเทพทั้งสี่นะต้องมา
I am the strongest. I am the most feared.
อ่า
I say I should be chairman.
chairman นี่คืออะไรประมาณว่า
Perhaps temporary.
chairman นี่คือ
We should go with...
Wait!
ตำแหน่งที่สูงที่สุดใช่ ไหม
We need to have a proper election.
อ่ามาทะเลาะกัน ละ
That is the way it has always been done.
ว่าประมาณว่าไอ้ บิ๊กสไมลีนี่อยากขึ้นเป็นใหญ่
It's the Sun On Yee code.
You, a woman, talking of code.
ไอเนี่ยโหดูหน้ามัน
You should never have been allowed to be Sun On Yee.
ดูหน้ามัน อืม
But I was, and my contribution to this organization have been significant.
อ่า นั่นไงทะเลาะกันแล้วอีป้านี่ก็ไม่ยอมเนี่ย
With respect, I have to agree with Sister Zhang.
เออ
We need to restore stability and order, and that means clear thinking.
ไอ้เฮียนี่ <laughs> มาจ้องหน้ากูทำไมเด็กกินแม่ง
We should follow our tradition.
Our tradition?
ดู ปากมัน
You've only been on Sun On Yee for a short time. What do you know about our tradition?
นายเพิ่งมาเป็นซันออยีแป๊บๆนี่เองทำไม
Nevertheless,
ปากกล้าขา แข็งข้างนี้อืม
Sister Zhang and Brother Shen are correct.
Fine.
ไฟ
We'll have the fucking election. But I'm warning you here and now.
นายเลือดพลิก ฝั่งแล้ว
Making anyone other than me the chairman will be disastrous for Sun On Yee.
ฉันเตือนอยู่แล้วนะ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อจะได้เป็น chairman
Everyone has a vote. Our tradition allows...
พอแล้ว โอ้โหแม่งเถียงกันมันน่าดูครับ ที่ที่ผมตัดนี่ผมอยากจะดูนะครับแต่ว่า นะ คุณผู้ชมก็อาจจะดูครับผมขอโทษครับ <laughs> เพิ่งคิดได้เมื่อกี้กำอ่ะ โอ้อะไรอัพได้อัปเกรดอะไรมาเนี่ยอืม trade อัปเกรด Player take reduce damage from melee weapon ทำให้อึดขึ้นนะครับเป็นคว กายาเหล็กนะเขาเรียกว่ากายาเหล็กนะครับโหภาษา ภาษาบ้านๆโอเคมันก็ทะเลาะกันไปที่เรียบร้อย ไอ้ตำรวจเหี้ยโหฝันฝัน
And anyone who stays here deserves everything they get.
อืมอ่ะฝันร้าย เขาว่ากันว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี นั่นไง ทำไมมีคราบเลือดด้วยเนี่ย หัวนมก็ดำ นี่ก็มาดูเลยเนี่ยโอ้ เราอยู่ที่ไหนวะครับ กำบ้านใครเนี่ยมีที่ซ้อมมวยด้วย จะดึงคอนรอย something big going down meet or not point ไวเท่าที่จะทำได้ ให้ไปไหนอีกโอ้วุ่นวายจังเลย มีชุดอะไรใหม่ๆเปลี่ยนไหมครับ โอเคครับเป็นเป็นคุณหมอดีกว่า นะ ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่าแต่ว่าเออเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะตัด part เมื่อกี้เราได้ไอหุ่นหุ่นกระป๋องมาตัวหนึ่งไงครับนะไอรูปรูปปั้นนรก หมั่นไส้ไปรู้สึกรู้สึกหมั่นไส้ชอบกลหมั่นไส้หมั่นไส้ ไป อ่ะกูไปด้วยอ่ะ <laughs> รอเล่น ว่าแต่คนในเกมนี้เขาว่ายน้ำไม่เป็นนะครับเนี่ยด้วยเขามีวิชาว่ายน้ำไว้คุณผู้ชมดูเนี่ยครับ นี่ขนาดปรับเอ่อกราฟิกน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นเครื่องคุณออยคุณเอกนี่คงจะอลังอลังกันแน่นอนนะปรับ ultra อะไรเงี้ยนะคงจะเป็นเกมที่มันมากมันน่าดูโอเคครับแต่ว่าตอนนี้ต้องไปเปิด unlock ท่าใหม่มีแท็กซี่ไปเนี่ยเอารถก่อนเอารถเอารถไปหาแท็กซี่อะไรก็เอามาเฮ้ย อ่า ไป หมอหมอครับหมอไซเท่มากหมอเจ็บ ถอยไปครับหลบไปอ้าว frame rate ตก frame rate ตก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่าอ่าอ่ากระตุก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  สงสัยฝนตกนะครับโอ้โหแล้วแบบคอมมัน render ไม่ทันมันประมวลผลกราฟิกไม่ทันเนี่ยหรือคอมผมร้อนก็ไม่รู้นะ ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนเจอแท็กซี่แล้วเจอเจอแท็กซี่เบรกเอียดเบรกอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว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 ลงทำไมเนี่ย โอ้ยข้างหน้า ก่อนหน้าแท็กซี่ก็มีไอ้แท่นบูชายัญนี่แท่นในจุดธูปนะครับศาลพระภูมินะศาลพระภูมิ หยุดเฮ้ยเดี๋ยว แท็กซี่คันนี้แม่ง ชักเหิมเกิมเลยทำให้ผมเสียเวลาขนาดนี้ กูยิงแม่งเลยดีไหมเนี่ย ยิงก็ไม่ได้อีกอ่ะเออมีคันนี้คันหนึ่งเออไป กระตุกอะไรนักหนาอ้าว โอเคได้สักทีแม่งเอ้ย <laughs> วนๆกับแท็กซี่อยู่ประมาณเอ่อเกือบ สามสี่ นาทีครับนะผมแบบไปกด <laughs> คันหนึ่งมาก็ไปกดขโมยรถมันซะงั้นซวยเบยตัดแม่งเบยครับเซ็งเซ็งแมวนะ อืมคุณหมอมาเรียนรู้ มาเรียนรู้ท่าอืมกลิ้งกลิ้งหนึ่ง ที
I found one of your statues.
อ่า
A rabbit.
rabbit
Welcome addition.
กระต่าย
Must have been hard to fit in
อืม
in the States, moving at that age.
โอ้
What would you like to learn?
rabbit กระต่ายกระต่ายฮาร์ดล็อกเกอร์ไอหมาเมฆแบบนี้เนี่ยสตะอะไรเนี่ยเอ้ยโฮนเอฟอืมเอ้ยตอนนั้นเมื่อตอนนั้นมีท่าใหม่นี่ว่ะที่โฮนเอฟนะ stunning arm break grapple follow up อะไรของมันวะมึงคือมึงยาวจังเลย ต้องต้องจัดต้องต้องต้องดูสักหน่อยนะครับ grapple F ได้ยังไงโอ้เข้าใจแล้ว ขออีกทีตึ๊บสองอ่ะต้องรอมันขึ้นมันใช่ไหมเนี่ย ยืนขึ้นหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามหน้าเนี่ยผมเป็นนี้ไปเจ็บแทนเลยครับขอเจ็บแทนมึงไปเป็นบ๊อบบี้ให้กูเลย
Wing.
อ่ามาเลยอืมส้นตีนอ่าอืมส้นตีนส้นตีนหนึ่งหนึ่งเหยียบอย่า
From right?
นอน
Stop by again if you find one of my statues.
นิ่งเลย โอเคครับก็เรียนรู้ท่ามาเกือบครบแล้วโอ้โหพวกนี้เต้นแอโรบิกกันมันเลยนะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เออมีคนดูเยอะๆนะครับเพื่อนๆจะได้ดูด้วยนะครับว่าเออคุณผู้ชมเข้ามาดูบ้าอะไร cast เกมครับเขาจะได้เข้าใจถึงความมันเข้าใจเปล่าฮะเข้าใจยังเข้าใจยังโยนล่มไปไกลเลย